Made in เชียงใหม่
บอลเปิดเกมเปิดใหม่แล้ว
รายการสุขนิยมทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม2 ชั่วโมงเต็มกับความสุขแบบล้นเอ่อโดยดีเจบอลลูกกระทายุทธกามโนดีเจบอลล่าชวนัทจรัญเกษมมีสุและแขกรับเชิญสุดฮาที่จะมาพร้อมความสุขและความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทางเสมอไปแต่อยู่ที่การมองเห็นความสวยงามในระหว่างทางที่เดิน
คือเป็นกูเป็นคนที่ไหว้น่าจะทำอะไรให้เป็น ได้โปรดบอกฉันได้ไหมทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ได้โปรดบอกฉันชัดๆสักทีเถอะ
เฮ้ย
ว่าเธอแค่ไหมอะไรอ่ะ
คุณทำอะไรอ่ะ
เปิดอะไรเดี๋ยวก่อนบอกเถิดทำไมอ่ะ เออเนื้อร้องว่าเลยกดบอกฉันทีบอกตีถ้าเธอคิดจะไปเออบอกเถิดแล้วหยุดอ่ะ
บอกเถอะ เออบอกเถอะ
แต่ถ้ารักครั้งนี้มันตายไปแล้ว
แต่เธอรักครั้งนี้มันตายไปแล้ว ถ้าฉันหมดความสำคัญ ก็บอกเลยไม่รักกัน ฉันพร้อมจะไป
อ่ะ F ฟง F
เอ็ม
F ฟงเอฟเฟกไม่กดสักสิ่งอย่างนะครับผมก็หมุนเวียนกันไปเฮ้ย
ไม่
เดี๋ยวเมื่อกี้ตบมือนานไปปะเนี่ย คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอยู่กับช่ากับดีเจบอลลูอาทิตย์นี้ก็กลับมาอยู่กับช่าแล้วก็ดีเจบอลลา
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ซึ่งเราก็จะวนกันอย่างนี้
อ่ะ
ครับ
แต่บอก
วนกันไป
ไว้ก่อนว่า
ว่า
สัปดาห์หน้าจะยังมีรายการสุขนิยมอยู่
ครับ
ใช่ค่ะ
สัปดาห์ต่อไปงด1สัปดาห์นะครับผม
ใช่เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เราต้องไปทำภารกิจกัน
อ๋อ อ๋อ
แต่ถามว่าถ้าสัปดาห์นั้นติดตามรายการเราได้ไหมติดตามได้ แต่จะเป็น
<laughs>
สุขนิยมออนทัวร์
อ๋อ
อ่า เก๋ที่สุด
เจ๋ที่สุดถ่ายทำชีวิต3คนสลับกันถ่ายสลับกันพูด ตลอดการเดินทางระยะทางร่วม
1,000 กิโลเมตร
ครับ
เราจะ
ถึงไหมถึง
ซื้อตั๋วว่ายน้ำไปกับเชียงใหม่สุราษฎร์ธานี
ไปทำไมสุราษฎร์ธานี
เชียง
ประจวบ
งานจัดที่ประจวบคีรีขันธ์
อ๋อ อ๋อเอ้ยเราจะไปงานบุญกัน
ครับผมคนบาป3คนจะไปงานบุญอะไร
ครับ นั่นสิ
นะครับผมก็อยู่กับเราครับผมรายการสุขนิยม
ครับ
ครับ
ก็ทุกวันศุกร์
1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
ครับผม
ทาง107 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็
www.nimmastation.com
นะฮะ
ครับผมก็เหนือสิ่งอื่นใดก็เป็นการย้ำให้ท่านได้ทราบได้ว่า
ครับ
เดือนที่แล้วท่านไม่ได้จ่ายเดือนนี้ท่านช่วยจ่ายด้วย รายการสุขนิยมขอขอบพระคุณบริษัททีซัสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับผม
คือแบบรู้สึกโล่งที่ไม่ต้องไปอ่านเลยนะ
ไม่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ไม่ได้เอาแว่นมา มองไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อเหรอบริษัททีซัสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดพัฒนางานวิจัยเพื่อสร้างนวัตกรรม
เออได้ละได้ละ
ทางด้านวิศวกรรมโดยเน้นหนัก
ทางด้านพลังงานอาทิเครื่องผลิตน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ปั๊มความร้อน สำหรับทำความร้อนและ
อบแห้งเครื่องผลิตไอน้ำประหยัดพลังงานเครื่องผลิตไบโอดีเซลเครื่องผลิตเอทานอลเป็นต้นโดย
ผลิตภัณฑ์ต่างๆได้รับการรองรับจากหน่วยวิจัยระบบอุณหภาคภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะ
วิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ร่วมกับบริษัททีซัสเอ็กซ์เลนท์เอนจิเนียริ่งบริษัททีซัสเซลแอนด์เซอร์วิส
บริษัททีซัสอินโนเวชั่นอินเทลเจนซ์บริษัท34 อินสตรูเมนต์จำกัด
และบริษัทในเครือทีซัสกรุ๊ปทั้งหมด
ครับผม
โทร
053 890 632ครับผมเฮ้ย
อะไร
อะไรอ่
อ่ะ
คือเสียงตรงมือง่อย
ะ
ขอบคุณครับ
เออ
แว่นน้องแมนนี่มีประโยชน์จริงๆเราก็ยังอยู่กับน้องแมนนะ
จริงเลย
ถึงตรงมือรอบนี้คือนานมากนานนานนานแบบนานจริงจังมากอ่ะนะครับผม
เออจริง
เราก็จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากจะแบบหัวเราะมากเกินไปเรากำลังอยู่ในช่วงของความเศร้า เขาบอกว่า
บอกว่า
ในโลกใบนี้ มีแอปเปิล3ผลที่เปลี่ยนแปลงโลก
อืมอืมอืม
ครับ
ลูกที่1เป็นลูกที่คุณแอดัมเนี่ย หยิบมาจากต้นไม้แล้วก็กิน
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
อาดัมกับอีฟไง
เขาชื่อเอวาไม่ใช่หรอ
อาดัมกับอีฟ
อีฟ
อดัมกับเอวา
อุ้ย เอวงเอวาเอวาอยู่โน่นอยู่ ไหนนะที่เป็น
เอาดีๆไม่ได้เป็นคริส
อะไรกับอีฟ
ไม่ใช่เอวาอยู่โน่นดาวโน่น
ทุกวันนี้นับถือลัทธิ
อวตารโน่น
คุณนับถือลัทธิอะไรนะ
ลัทธิม้าพระหันพังกัง
อ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะเอาไปอ่ะ
เตะ ผมนับถือลัทธิตือปไก่ทุกวันนี้ก็เลยเลิกกินหมู นะครับผม
ไม่กี่พวกเดียวเองอ่ะ
ช่าช่า
กระป๋าตัวที่เป็นกระป๋า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสมุนณจุดนี้สมุนพระถังซัมจั๋งมีใครบ้าง
ซุนหงอคง
ตือโป๊ยก่าย
คือไปจ่าย
และอีกคนหนึ่งอ่ะ คนที่ถือเป็นพระจันทร์อ่ะมันต้องมี3 คนสิ
เอ่อ
เออเออ
คนที่เป็นกระป๋า
เขาไม่ใช่กับปลา
เขาเป็นคนเนี่ย
ใช่ใช่อีกคนหนึ่งอ่ะคือใครอ่ะ
อ่า
เขาไม่ได้
ซุนกิฟปะ
ไม่ใช่
ซุนกีฟ
เฮ้ย
ซุนกีฟนี่คือ Street Fighter หรือเปล่า ไปไกลมากซุนกีฟดีไม่มีดับซิม นะครับผมลูกเมื่อกี้พูดถึงลูกแรกไปแล้วเกือบลืมประเด็นที่กำลังคุยกันอยู่
อ่ะ
ลูกที่สองเนี่ย
อ้าวคุณยังไม่บอกความสำคัญของลูกแรกเลย
คือ อ้าวก็คือลูกที่อดัมเนี่ยหยิบมาไง
หยิบมากิน
อ๋อ
คือสมัย
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ย
ให้คนคริสเล่า
ครับ
พระเจ้าเขาสร้างโลกขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาบอกว่า
ครับผม
คุณสามารถทำอะไรก็ได้แต่
ครับผม
ห้ามไปกินแอปเปิล ที่ต้นไม้ต้นนี้
ครับผม
อ่ะ
อืมเสร็จแล้วเนี่ยมนุษย์
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีงู
อืม
ตัวแทนของความแบบความบาปความละโมบโลภมากเนี่ยก็แบบโผล่มาหลอกล่ออดัมคือจริงแล้วจริงเป็นพระเจ้ามาหลอกล่อใช่ไหม
ก็มาหลอกล่อ ไม่รู้
บางสำนักที่เล่ามาเนี่ย ก็เล่าว่าเป็นพระเจ้านั่นแหละแต่มาแบบเหมือนทดสอบจิตใจ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวต้องโทรถาม
ก็คือมาบอกอดัมว่าแบบ เนี่ยแอปเปิลลูกนั้นแบบ เป็นงูไงก็ต้องแบบ
อืม
จะแบบเฮ้ยอร่อยมากอ่ะ
เออ
เอออร่อยมากอร่อยแบบเวอร์ดี เฮ้ยรักรายการเนี้ย คุณรู้ได้ว่าจะพูดอะไรกันอ่ะ แบบอร่อยมากอดัมก็เลยแบบไปกิน
อ่ะ
อืม
อ่ะ
แต่ปุ๊บพอกินเนี่ยพระเจ้าก็โกรธมากว่าแบบ
ครับ
เราเคยแบบ
ห้ามไว้
ห้ามท่านแล้ว
ใช่
อ่ะ
ทำไมไม่ยอมทำตามก็ส่งอดัมกับอีฟเนี่ยมาอยู่บนโลกมนุษย์
อ่ะ
แบบให้ตกสวรรค์ไปใช่ไหม
ให้ใช้ชีวิตกันเอง
อืม
ไม่ใช่
ตอนมาเข้ามายังไงอ่ะ
ฮะ
ไม่เขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแต่เขาก็แบบแยกจากกันไม่เกี่ยวกันแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
คร่าวๆคร่าวๆเออเสิร์ช Google เอาเถอะ
ถ้าคือถ้าใครอยากรู้ก็ search ใน Google เถอะ จะมาถามกับเราทำไมคือเราไม่เคยมีสาระอะไรให้ท่านผู้ฟังอยู่แล้ว ลูกที่สอง
อ่ะ
ลูกแอปเปิลลูกที่สองที่เปลี่ยนแปลงโลกคือ
แอปเปิลที่ตกใส่หัวกาลิเลโอ
เฮ้ยเซอร์ไอแซคนิวตัน
ใส่นิวตันอ่ะ
ไม่ใช่กาลิเลโอนี่คุณรู้เลย
คือกาลิเลโอแบบแลบลิ้นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ไม่ใช่นั่นไอน์สไตน์
ก็เหรอ กาลิเลโอเป็นใครอ่ะ
ไม่กาลิเลโอแรงโน้มถ่วงวะ
เออ
เซอร์ไอแซคนิวตันสิ
เหรอ
เออ
เออไอน์สไตน์นิวตันนี่ที่ S กับ MA ป่ะ
ใช่ใช่แรงโน้มถ่วงคือเซอร์ไอแซคนิวตัน
เอ้าเหรอ
เออมาเงกนี่
ที่แอปเปิลตกลงมานะ
และ
ใช่แอปเปิลตกมาใส่หัวปึ้ง
นั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลและแอปเปิลตกลงมา
ใช่ก็เกิดประเด็นว่าเฮ้ยทำไมแอปเปิลแบบตกลงมาอะไรเงี้ยใส่หัวมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งให้แอปเปิลตกลงมา
ตัวใส่หัวเรา
ใช่
เออโอ๊ย
เออแต่ถ้า
อ่า
ตอนไม่ลอยขึ้นไปเออ
สมมติว่าถ้าณจุดเนี้ยคือเป็นดีเจบอลลูเนี่ยนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิล ตกลงมาใส่หัวปุ๊บ สิ่งแรกที่คิดคือ
หยิบใส่ปาก
เออ เฮ้ยคืออร่อยอ่ะอร่อยแบบเวอร์บีอ่ะเออ ก็เคยมีคนเขียนโพสต์เอาไว้นะว่าแบบ
อ่ะ
คือดีนะที่ตกใส่หัวเซอร์ท่านเซอร์เพราะว่าถ้าตกใส่หัวคนไทยเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องคิดว่าเฮ้ยดีจังเลยไม่ได้นั่งใต้ต้นทุเรียน
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยเป็นคนค้นพบเรื่องของแรงดึงดูดของโลกป่ะ
ฮะ
ฮะ
แต่เผอิญเนี่ยคนไทยอ่ะ ไปนอนอยู่ใต้ต้นทุเรียนไง
อ๋อตกมา
จริงๆเนี่ยคิดได้แล้วเฮ้ยทุเรียนตกมามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลย
แบบเข้าหัวตายก่อน
ทับหัวตายไปก่อน
เออ
เออ
คนดีๆก็ไม่นั่งเป็นไม่น่าไปนั่งใต้ต้นทุเรียนนะคุณนะ
เออ
มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออ
คนโง่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย คุณรู้ไหมว่าทุเรียนที่เรากินกันอร่อยอร่อยเนี่ย
ครับ
อืม
ไม่ได้มาแบบไม่ได้เป็นผลไม้ไทยนะ
มาจากไหน
เฮ้ย ขึ้นชื่อของเมืองไทยทุเรียน
ทุเรียนก็ จันทบุรีไง
น่าน่าทุกคนทุกคนจะเข้าใจว่าทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ของเมืองไทย
เออ ก้านยาวอย่างนี้
ว่าทุเรียนของไทย
ผิดที่สุด ไปเรียนไปเรียนโทมาเนี่ยไปเจอเพื่อน
เป็นของที่ไหนเป็นของที่ไหน ครับ
อินโดนีเซีย
อืม
อินโด
เพื่อนอินโด เพื่อนอินโดกรอกตาแล้วก็บอกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวคุณมีการศึกษาด้วยนะ
<laughs> ประเด็นคุณโดนหลอกหรือเปล่า
จบที่ไหนนะจบที่ไหนนะ
AIT
กลายเป็นไทย
ภาษาไทย
สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย เทคโนโลยีวะเทคโนโลยีแห่งเอเชีย แล้วเพื่อนฟิลิปปินส์เนี่ยคือเขาก็ถามว่าแบบเนี่ยผลไม้ไทยคือแบบมีอะไรที่แบบจะเชิญชวนให้เขากินได้บ้าง
อืม อ่ะ
เราก็บอกว่าแบบถ้าคุณแบบ ถ้าคุณไม่ได้รักไม่ได้รังเกียจความเหม็นเนี่ยเราขอแนะนำทุเรียน
เพราะมันอร่อยมากจริง
เพื่อนกรอกตาแล้วก็บอกว่ามันเป็นผลไม้บ้านไอจ้ะ
เนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เราก็บอก no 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 บอกเธอง่ายๆด้วยแค่เธอโทรผิดเบอร์ บอกว่าไม่ใช่นี่ของบ้านเรา
อืม
เออก้านยาวหมอนทองนี่ของบ้านเรานะ
อ่าชื่อออกจากไทย
เพื่อน เออทุเรียนเนี่ย
ทุเรียน
ทุเรียน
เพื่อนกรอกตาแล้วก็บอกว่ามันชื่อว่าจูเลียนถูกแล้ว เป็นชื่อของประเทศเขาเลยกษัตริย์ประเทศเขาเนี่ยถวายให้แบบกษัตริย์นะองค์หนึ่ง
อืม
อ่า
เออแล้วเขาก็กรอกตาแล้วก็บอกว่าเนี่ยไปอ่านก็ได้มันมีตำนานอยู่แบบมันมีเขียนประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ของทุเรียนเนี่ยอยู่
ตำนานทุเรียนเนี่ยเหรอ
ก็มาจากไหนอะไรอย่างงี้
ที่แบบมหาวิทยาลัยเกษตร
เฮ้ย
คำว่าดูเรียนเนี่ย คำว่าเรียนเนี่ยแปลว่าหนาม
อืม
อ่า
เออดูเนี่ยแปลว่าลูกเลยสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะ เออ
อ๋อเป็นลูกหนาม
เออ ว่า
เฮ้ย
แล้วเขาก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วก็มีการเชิดชูว่าเฮ้ยทุเรียนนี่คือเป็นพระราชาแห่งผลไม้ไทย
ใช่
เออ
และพระราชินีแห่งผลไม้ไทยคือ
ใช่ใช่ มังคุด
เฮ้ยเป๊ะ รู้ปะล่ะ
ฮะ
รู้ปะล่ะ
รู้
ไม่รู้ไม่มีการศึกษา
เออจริงๆอ่ะคือไม่เข้าใจอ่ะ
รู้ทำไมจะไม่รู้
ครับผม
เราแกล้งไม่รู้ไปแค่นี้นะ
ครับผม
แล้วมังคุดนี้ของไทยใช่ไหม
เออ ยังไม่รู้เหมือนกันอันนี้เดี๋ยวต้องไปหา
บางคนภาษาอังกฤษบอกว่าไง
แมงโก้ที
แมงโกสทีน ที่มาคุณบอล
นะ
ที่มา
อ่ะ ที่แม่ค้าปะ
เออที่แม่ค้าไง
จำไม่ได้ <laughs> แล้วเล่าเล่าเลย
แม่ค้ามาเที่ยวตลาดน้ำไง
เออ
แม่ค้ามาเที่ยวตลาดน้ำ
เอ้ยไม่ใช่แม่ค้าขายของขายผลไม้ที่ตลาดน้ำมีฝรั่งมา
แล้ว
เออ
เที่ยว
ช่วยมีสติกันนิดนึง คนพวกเนี้ย
แล้วแม่ค้าไปเที่ยวตลาดทำไม
อ่ะ อ่ะแล้วฝรั่งมา
ฝรั่งมาถามว่าลูกนี้ลูกอะไร
อ่า
แม่ค้าบอกมังคุด ฝรั่งบอก mango มังคุด mango คือฟังไม่ออกไง
อ่าอ่าอ่า
แม่คะโมโหจัด <laughs> พูดไปว่า
mango ส้นตีนเลยล่ะ
เออที่มา
อ๋อเหรอ
กลายเป็น mangosteen
เออฝรั่งเลยอ๋อ I see mango ส้นตีนกลายเป็น
mangosteen
อ๋ออ๋อเป๊ะ
mangosteen เออ จริง
เป็นการเล่าเรื่องที่แลดูไม่มีสาระ
คุณยังเอาสาระกับพวกเราอยู่เหรอ
เออไม่แต่วันนี้คือเรามีสาระและแอปเปิลลูกสุดท้าย
ๆได้ได้
อ่ะ
เกือบลืมประเด็นคือไปไกลมากคือรายการนี้คือทางหน้าคือต้องเขียนจดบอร์ดเอาไว้ว่านี่กำลังพูดถึงประเด็นเรื่องนี้อยู่
กลับมา อ่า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 
คือไปไกลมากแล้วคือแบบเกือบกลับมาไม่ทันแล้วคุณผู้ฟังเรากำลังพูดถึงเรื่องแอปเปิล3 ลูกที่
แอปเปิล
อ่าอ่าอ่า
เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้
อ่า
ลูกแรกเป็นลูกของที่อดัมกิน
อ่า
อ่า
ลูกที่2คือลูกที่ตกบนหัวคุณเซอร์ไอแซคนิวตัน
อ่าอ่า
อ่า
ลูกที่3
ครับ
คือลูกที่อยู่ในมือของสตีฟจ็อบส์ครับผม
เฮ้ยปรบมือ
และคือมันจะนานมากผมเนี่ย
คือเราจะหยุดรายการไว้หนึ่งนาที
เดี๋ยว
นะ เราจะหยุดรายการไว้หนึ่งนาทีเพื่อจะไว้อาลัยให้คุณสตีฟจ็อบส์
ครับผม
ครับผม
ซึ่งก่อนหน้าเนี้ย
คือเราหยุดเลยได้ไหมคือเราเปิดรายการเงียบๆแล้วก็แบบ
ที่ ไม่
happy ได้ไหม
คือก่อนที่คุณสตีฟจ็อบส์จะเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
เขาได้เปลี่ยนชื่อละรู้ป่ะ
เป็น
คุณสตีฟโนจ็อบ
เพราะเขาลาออกใช่ไหม
เพราะว่าเขาลาออกจากกลายเป็น CEO ของ Apple
แต่เมื่อวานที่คุณพูดนามสกุลเขาเนี่ยไม่ใช่เป็น no job หรือเปล่า
ทำไมอะ
เป็นแบบอีกคำหนึ่ง
อะไรอะ
ที่ออกเสียงคล้ายๆ no job แต่ขึ้นต้นด้วยตัว B
สตีฟโบจ็อบ
โอ๊ย
โอ้ยอะไร
เฮ้ย
โอ๊ยพูดออกสื่อไม่ได้
อ่ะเฮ้ยพวกสื่ออะ เซนเซอร์เซนเซอร์
มันแปลว่าอะไร
ตูดตูดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย เหตุผลของการต้องมีเซ็นเซอร์
เหตุผล เออเหตุผลที่กบวกำเนิดขึ้นมาเอ
อ๋อ
เดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องนี้
อเพราะคนอย่างคุณนั่นแหละเออ
ขอคุยเรื่องคุณสตีฟโนจ็อบก่อน คุณเชื่อไหมครับเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จโดยที่ ไม่จบไม่ได้รับปริญญาใดๆทั้งสิ้น
เขาไม่ได้จบมหาวิทยาลัยว่างั้น
ครับผม
ครับผม
อืม
คุณสตีฟ
แล้วทุกวันนี้เราเรียนกันไปทำไม
คือ ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
คือก็ไม่รู้อ่ะ
เรียนไปเอาไปสมัครงานอย่างเดียว
แล้วเรียน คือเรียนไปนะจุดนี้คือแบบ คือสติปัญญาได้แต่คือ EQ ก็ต่ำมาก แล้วก็หาเรื่องราวออกจากที่ทำงาน พูดถึงตัวเองอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าที่ไหนคุณผู้ฟังที่ใจดีและมีงาน รองรับเนี่ย
อืม
อืม
ช่วยติดต่อมาทางรายการด้วยคือดีเจบอลล่ากำลังหางานใหม่อยู่เบาๆหลังจากที่มีการวินเวียงแล้วก็ออกจากงานเดิม
อ่าอ่ะ เข้าเรื่อง
ชื่อเต็มว่าคุณสตีเฟนพอลจ็อบ
ครับ
นะครับผมหรือว่าสตีฟจ็อบเนี่ยนะครับเกิดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่เมืองซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งคือจริงแล้วคือทุกผู้ฟังก็บอกว่าเฮ้ยคือบอกทำไมสามารถหาอ่านได้ แต่เรา
จริงๆจริงๆเดิมเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่ Apple นะ
ครับ
ใช่ไหม ข้อมูลคุณมาอย่างไงเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่ไม่เราอ่านไม่ทันไง
<laughs>
ก็คือทำไมคุณสตีฟจ็อบส์ถึงแต่งกายแบบด้วยชุดที่เรียบที่สุดมา present Apple ทุกครั้งทั้งที่ Apple เนี่ยทำเงินได้เนี่ยโอ้โห
อืมอืมอืมใช่
เรียกว่าหลักแบบว่า หลักแบบ หลักพันล้านอะ
เยอะอะ
เยอะอะเรียกว่าเยอะอะ
เออ
เพราะว่าเมื่อเขาอายุ 21 ปีเนี่ยคุณจ็อบเนี่ยได้เข้าทำงานกับบริษัท
ครับ
อ่านไม่ออก Hewlett Packard และเริ่มต้นศึกษาพุทธศาสนิก พระพุทธศาสนานิกายเซนอย่างจริงจัง
คุณสตีฟจ็อบส์มีเขานับถือศาสนาพุทธนะ
ใช่กับพระ
อ่ะ
เออ
อาจารย์ชาวญี่ปุ่นที่ศูนย์เซนลอสอันเทล ครับผม
ครับ
เซนไหมพระอาจารย์เนี่ย โอโกบุชิโนะโอโตโวกะ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ น่าจะอ่านสับสนไปนิดนึง
อ่า
โกบุนชิโนะโอโตโกวะ
อ่าอ่าอ่า
อ่านถูกละอ่านถูกละก็เป็นนิกายเซน
ญี่ปุ่นอยู่
หลังจากนั้นก็มา ก็ใช้นิกายเซนนี่แหละ มาคิด หาธุรกิจของตัวเองที่จะผลิต
เอ่อ
อืม
ออกมา
อ่าในการดำรง
อืม
ซึ่ง
ชีวิตอ่ะฮะ
คือเขามีคำถามอยู่นะจุดหนึ่งว่า
ครับ
ตอนที่แบบ เขาทำอะไรก็ตามทำไมทุกอย่างต้องมีปุ่ม เขาแบบเปิดเครื่องวิทยุ
อ่า
ครับ
ก็คือมีปุ่ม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 
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
เขาบางปุ่มคือเขาไม่ได้ใช้
เออ
ปุ่มกด record เงี้ยเขาไม่ได้ใช้เ
อ่าอ่าอ่า
เออ
ขาก็
ใช่ใช่ครับ
งง เสร็จปุ๊บมือถืออย่างเงี้ยเขาก็กลับมาดูที่มือถือ
ทำไมมีปุ่มอ่ะ
เฮ้ยคือปุ่มเยอะไปปะ คือปุ่มแบบรอบมือถือแล้วก็คือแบบ ปุ่มตัวเลขอีกอะปุ่มตัวอักษรเนี่ย
อ่า
อ่าอ่า
ปุ่มเข้าเมนูปุ่มข้อความเฮ้ยคือเยอะไปปะ พี่เขาก็เลยบอกว่าชีวิตเราต้องการปุ่มแค่ปุ่มเดียว
ครับ
อ่า
เขาก็เลยสร้าง Apple เนี่ยมีปุ่มแค่ปุ่มเดียว
อื
อืมแต่ผมมีหลายปุ่มนะเนี่ยนะ
ม
ไม่
ข้างๆก็มี
หมายถึงว่าแบบอันนั้นมันเป็นฟังก์ชันเสริมที่เริ่มมา
ข้างหน้าเนี่ยเหรอ อ๋อ
นะครับผมซึ่งเราเนี่ยคือพูดไม่ออกพูดต่อไม่ได้แล้วเนี่ย
อืมเห็นนะ
ซึ่งเราเนี่ยก็ได้ไปรวบรวม
เออ
เออเออ
ข้อคิดดีๆของคุณสตีฟจ็อบส์
ครับครับ
ครับ
มาเฮ้ยแต่ในจุดนี้คือครึ่งแล้วอะคือไวมากอะ แต่คือเราได้ไปรวบร
อ่า
วมเนี่ย
ครับ
ข้อความดีๆทั้งหมดทั้งมวลของคุณสตีฟจ็อบส์มาคุณบอลมีอยู่หน่อยหนึ่งใช่ไหม
อ่าอ่า
ครับ
นี่
เรามีเก้าบทเรียนของคุณสตีฟจ็อบส์
โอ้ยเรามีเยอะกว่านั้นคุณบอล
แล้ว
เรารวมมาเยอะมากเดี๋ยวเราจะผัดกันอ่านคนละหนึ่งอัน
อืม ครับ
คุณจ็อบส์ก็กล่าวไว้ในการให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Wired ของอเมริกาว่า มีคำคำหนึ่งในศาสนาพุทธ คือจิตของผู้เริ่มต้นมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างยิ่งที่ทุกคนควรจะมีจิตของผู้เริ่มต้น เขาอธิบายต่อไปว่ามันเป็นจิตที่มองเห็นในทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงซึ่งค่อยๆทำให้เราตระหนักถึงแก่นแท้ของสิ่งเหล่านั้นเหมือนเวลาคุณทำพวกแบบตอบคำถามอะ นึกออกไหมสมมติว่าคุณจะทำแบบตอบคำถามอะไรสักอย่างหนึ่งอะเขาบอกว่าให้เชื่อคำตอบแรกของคุณที่คิดออกมาจากหัว
ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า
โดยที่ยังไม่อ่าน
อืม
อ่า
ช้อยที่มีให้
อืม
ครับ
สมมติว่าถามว่า คุณเนี่ยเป็นคนหัวข้อฟรีคือคุณเป็นคนขี้วีนเหวี่ยงไหม
อืม
คำถามแรกว่าถ้าคุณเจออะไรที่แบบโมโหขึ้นมาเนี่ยคุณจะเหวี่ยงเลยหรือเปล่านั่นน่ะอย่าเพิ่งไปอ่านคำตอบว่าคำตอบมีอะไรให้บ้าง
อ่ะ
คิดก่อนว่านี่คือคำตอบเรา
อืม
อ่ะ
นั่นคือจิตของผู้เริ่มต้นของคุณสตีฟจ็อบส์ครับผม
อืมอืม โอเค
ผมมี9บทเรียนของคุณสตีฟจ็อบส์
ครับ
เขาพูดบอกว่านวัตกรรมเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างผู้นำแล้วก็ผู้ตามครับ
อืม
ก็คือใครก็ตามแบบที่อยู่กับอะไรเดิมๆ
ครับ
คุณก็จะอยู่ที่เดิม
ครับ
และถ้าคุณเนี่ยใช้นวัตกรรมเข้ามาในชีวิตเนี่ยคุณจะดูแตกต่างแล้วก็เป็นผู้นำ
ครับ
อย่างในตัวคุณคุณมีอะไรเป็นนวัตกรรมที่แบบดูว่าคุณแบบเฮ้ยนำหน้าคนอื่นปะ
คือทรงผมอะ
เฮ้ย
<laughs> ณจุดนี้ทรงผมเป็นนวัตกรรมอะณจุดนี้คือ
ทรงชาวเกรียนใช่ไหม
อยากจะเมาตัวเองเรื่องของทรงผมหลังจากที่ไปตัดมาเนี่ย
ครับ
เราก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวกลางคืนไปกินข้าวตามปกติ
อืม ครับ
แต่เป็นข้าวหมัก <laughs> เราก็ไปเจอเด็กคนหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
ครับ
เด็กคนหนึ่ง
เวลาเราเจอเด็กเนี่ยเราก็พยายามจะไปป้อเด็กตลอดเวลาเป็นการทำความรู้จัก
ครับ
ก็ไปยืนข้างๆแต่ผมก็ชนกงชนแก้วเสร็จปุ๊บเด็กก็ชวนออกไปพี่ไปนอกร้านไหม
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอะอะไร
อ่ะ
เฮ้ยคือได้แน่นอน
อ่ะ
เราก็ออกไปคุยนอกร้านเด็กถามว่าคือผมถามจริงนะพี่
ครับ
คือพี่มีปัญหาอะไรกับโต๊ะผมหรือเปล่า คือพี่จะมาตีคนในโต๊ะผมหรือเปล่าก็ถามว่าเพราะอะไรถึงคิดอย่างนั้นคือดูจากตรงผมและหนวดของพี่แล้ว <laughs> พี่น่าจะแบบมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะช่วยแคร์ความรู้สึกนิดนึงอ่ะ
เออ
เสียใจมากอ่ะ
คืออยากป้ออ่ะ
เออ
แต่เด็กบอกว่ามาหาเรื่องอะไร
คือจริงๆแต่จะกิน แล้วอะไรอ่ะ
เตะอ่ะ
แล้วได้ไหม
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ก็คือเด็กก็กลัวมากนะ
อ๋อ
<laughs> กลัวโดนตีมากคืองงอ่ะอย่าทำอย่างนี้กันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะสักเดี๋ยวเราเบรกเบรก
ถ้าไปกันไปกันไปกัน
เบรกเบรกสักหน่อยนะครับผม
ครับครับ
ครับเดี๋ยวกลับมากับสตีฟจ็อบส์ครับผม
ครับ
งง
บ้านมึงไม่ทำงานเลย
ไม่รู้เรื่องไง
นั้นมึงกลับมา
คุณนี่มาทางคอนโดดีกว่า